วันนี้ผมมาแข่งงาน Beyblade X ที่ Lotus รามสอง มาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ และนี่คือ combo ที่ผมใช้
รับรางวัล
ตัวที่หนึ่ง เป็นวิสาลองผมเจอกับฟินิกวิง วิสาลองผมเหนียวทำให้สามารถเฉือนชนะสปินฟินิชไปได้
แพ้ลงสู่สายล่างชนะอยู่ต่อในสายบนนะครับ เราเข้าด้วยรอบบ่ายสอง
คู่ที่สอง เพกาซัสบลัสเจอกับวิสาลอต เพกาซัสบลัสผมเข้าโจมตีแต่ว่าไม่สามารถโจมตีวิสาลอตได้วืดทุกรอบ ทำให้ stamina ของเพกาซัสบลัสเริ่มแผ่วลง แล้วถึงแม้จะโจมตีวิสาลอตได้แต่ว่าไม่สามารถทำให้ burst หรือว่า ออกได้ก็ทำให้เพกาซัสบลัสหัวตกแล้วก็ล้มไปเลยคะแนนจึงเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวที่สามเป็นชาร์สเกลเจอกับ Impact Drake ชาร์สเกลตีอย่างรุนแรง จนเกือบออก over ไปแต่ก็กลับมาได้ ชาร์สเกล ตี Impact Drake จนทำให้ Impact Drake เสีย stamina แต่ชาร์สเกลยังมีแรงที่เหลือเยอะกว่าจึงสามารถชนะสปินฟินิชไปได้เป็นสองต่อหนึ่ง เรียงเบใหม่ ชาร์สเกลเจอกับวิสาลอต วิสาลอตของเขาเหนียวมากทำให้ชาร์สเกลของผมไม่สามารถตีให้ burst หรือออกได้เลย ชาร์สเกลของผมแรงก็เริ่มหมด แต่ก็พยายามเข้าไปโจมตีเพื่อหวังทำให้ burst finish
เดี๋ยวรอเรียงนะครับตอนนี้นะครับคนที่เข้ามาในสายบนนะครับเป็นน้องยุ่นกับน้องแดง
แต่แรงก็เหมือนจะยังไม่พอ ทำให้ชาร์สเกลแรงเหลือน้อยและก็หัวตก
สายล่างมีน้องเซนกับน้องบีมนะครับลองรอดูว่า
กลายเป็นสองต่อสอง วิสาลอตเจอกับฟินิกวิงฟินิกเขาเกือบออก over แต่เขากลับมาได้
รอบบ่ายสองเปิดเครื่องทะเบียนเลยนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะรอบบ่ายสอง
วิสาลองผมก็เลย ดูจะมีแรงที่เหลือเยอะกว่าและเคาน์เตอร์เขาสลบไปเลย กลายเป็นสามต่อสอง เปกาซัสบลัสเจอกับ Impact Drake เขาวิ่งออกเองทำให้ผมชนะแล้วครับในรอบนี้
น้องเต้กับน้องเทนเทน
รอบที่สอง
สนามที่สาม
วิสาลอตเจอกับชาร์สเกล
น้องเต้กับน้องเทนเทนสนามที่สาม
ชาร์สเกลของเขาตีแรงมากวิสาลองผม
แพ้ตกรอบเลยนะครับสายล่าง
ก็ยังเหนียวอยู่ได้
คู่ต่อไปสนามที่สี่น้องเอกกับน้องบีม
ทำให้ชาร์สเกลของเขาแรงเริ่มตก
สนาม กับน้องบีม
แต่วิสาลองผมก็แรงตกเช่นกันแต่เฉือนชนะมาได้
สนามที่สี่ สายล่างครับ
spin finish คู่ที่สองชาร์สเกลเจอดากูนผมตีดากูนเขาออก over ทำให้คะแนนเป็นสามต่อศูนย์ วิสาลอตเจอกับเอ็มเพลเลอร์บาร์เอ็มเพลเลอร์บาร์ผมตีอย่างรุนแรงออก Extreme Finish คะแนนเป็นหกต่อศูนย์ คู่ต่อไปเป็นวิสาล็อตเจอกับวิสาล็อตเหมือนกัน วิสาล็อตผมตีคู่ต่อสู้ออก over finish เป็น สองต่อศูนย์ ตัวที่สองเป็นโคบอลดากูลเจอกับเป็กเอ็มเพลเลอร์บาร์ เอ็มเพลเลอร์บาร์ของผมเข้าไปโจมตีแต่โดนดากูลกระแทกทำให้เอ็มเพลเลอร์หัวตกไปได้ แต่ก็ยังกลับมาตั้งและก็เข้ามาดวล stamina กับดากูล ที่ใส่บิดเอเลเวตซึ่งมีพลังในการดูดหมุน ทำให้ผมโดนดูดหมุนไปเรื่อยๆ ทำให้ผมเนี่ยแรงหมดแล้วก็หัวตกไปก่อนเขาคะแนนจึงเป็นสองต่อหนึ่งคู่ต่อไปเป็นไวเวิร์นโฮเวอร์เจอกับชาร์สเกลของผม ไวเวิร์นโฮเวอร์แดตีแต่ไม่แต่ไม่โดนผมและชาร์สเกลก็ค่อยๆโจมตีไวเวิร์นโฮเวอร์จนหัวของไวเวิร์นโฮเวอร์เริ่มตก ก่อนที่ จะเฉือนชนะ spin finish เป็นสามต่อหนึ่ง คู่ต่อไปเป็นวิสาล็อตเจอกับดากูนอี ดากูนโจมตีอย่างรุนแรงและวิสาล็อตก็ยังอยู่บนกลางสนาม ดากูนเริ่มค่อยๆเข้ามาดูดหมุนวิสาล็อตแต่วิสาล็อตของผมเนี่ยใส่เป็นบิดเฮกซ่าทำให้ กันการดูดหมุนของดากูนได้ระดับหนึ่ง แล้วตอนนี้ดากูนหัวเริ่มตกแต่แรงของวิสาล็อตก็เริ่มเริ่มหายไปเรื่อยๆแต่ว่า วิสาล็อตก็ยัง stamina เยอะกว่าแล้วก็ชนะ spin finish เป็นสี่ต่อหนึ่งได้และก็ชนะไปในรอบนี้
รอบสุดท้าย รอบชิงที่หนึ่งผมใช้เป็น เปกาซัสบลัสเจอกับโคบอลดากูน
เจอกับโคบอลดากูน เปกาซัสผมเข้าโจมตีโคบอลดากูนอย่างรุนแรง
แต่เขานั้นหลบมุมได้เก่งมาก แล้วเปกาซัสของผมก็ตีวืดไปหลายทีทำให้แรงเริ่มตก และเริ่มเข้าไปโจมตีโคบอลดากูน แต่โคบอลดากูนของเขาเป็นบิดอีทำให้สามารถดูดแรงผมได้ ทำให้เปกาซัสแรงเริ่มตกแล้วก็แพ้ spin finish ไป เป็นหนึ่งต่อศูนย์ คู่ต่อไปเป็น วิสาล็อตเจอกับชาร์คสเกล
ชาร์สเกลของผม เอ้ยชาร์สเกลของเขาวิ่งออก over เองทำให้เป็นสองต่อหนึ่ง คู่ต่อไปเป็นวิสาล็อตของเขาเจอกับชาร์สเกลของผม ชาร์สเกลของผมตีอย่างรุนแรงจน เกือบออก over ไปเองทำให้แรงเริ่มตก ก่อนที่วิสาของเขาจะเขาจะเข้ามาเคาน์เตอร์ผมทำให้แรงเริ่มตกแล้วก็แพ้ spin finish ไป สองต่อส
คู่ต่อไปเป็นวิสาล็อตเจอกับวิสาล็อต วิสาล็อตผมเข้าเคาน์เตอร์อย่างรุนแรง แต่วิสาล็อตเขาเหนียวและมี stamina ที่เยอะมาก ผมเคาน์เตอร์แรงขนาดนั้นแต่วิสาล็อตของเขาก็แรงมันดูไม่ตกเลย แต่แรงของผมดูเหมือนจะตกมากกว่า ตัวของผมเริ่มเอียง
ก่อนที่จะแพ้ Spin Finish ไป คะแนนเป็นสามต่อสอง ชาสเกลเจอกับดากูนชาสเกลผมตีออก over finish ทำให้คะแนนเป็นสี่ต่อสาม
ไหนเพชรได้อันไหนโชว์เร็วอยากได้นี้เหรอ
และได้รางวัลที่หนึ่งเป็นโซอีพิก
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ